Yo what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม BBQ Gamer นะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Marvel Super War กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอเกาะกระแสเกมกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีฮีโร่ใหม่นะครับเข้ามา 1 ตัวเป็นฮีโร่สายแทงค์นะครับ นั่นก็คือเจ้า Squirrel Girl นะครับโหชื่อค่อนข้างที่จะเรียกยากหน่อยนะ เอาเป็นว่าผมเรียกเจ้ากระรอกน้อยแล้วกันนะครับ สายแทงค์ตัวแรกผู้หญิงเลยมั้งเนี่ยของเกมนี้นะครับโอเค ก็ดูค่อนข้างสวยงามนะครับ มีหางเป็นพุ่มใหญ่โตเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะซื้อมาลองเล่นดูนะครับ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ไปเราจัดกันเลยดีกว่าครับผม อย่ารอช้า รับสมัครเรียบร้อยครับผม โอเค รู้สึกว่าภาพมันจะกระตุกกระตุกนะ เป็นเพราะมือถือผมสเปคไม่แรงพอหรือเปล่าเนี่ย เกมนี้ก็ค่อนข้างกินสเปคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ บูมโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าทดสอบตัวละครเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสกิลของเขานะครับ ว่าจะมีทักษะยังไงกันบ้างนะฮะ เริ่มจากสกิล passive นะครับ ทุกครั้งที่รอบตัว Squirrel Girl เนี่ยมีฮีโร่ศัตรู1รายนะครับ รัศมี 600 หลา 600 หลาประมาณไหนก็ ลองดูนะครับ ตนเองจะได้รับเกราะ 3 หน่วยและโบนัสต้านทานพลังงาน 3 หน่วยนะครับเรียกได้ว่าถ้ามีฮีโร่อยู่ใกล้เราตอน team fight 5 ตัวเนี่ยเราก็จะมีเกราะทางการเวทกายภาพนะครับ เพิ่มอย่างละ 15 เลยนะ ต่อมาครับสกิลที่ 1 ทุกครั้งที่เราใช้สกิลโจมตีโดนศัตรูนะฮะจะมีสัญลักษณ์ลูกโอ๊ก1ขั้นนะครับนาน 6 วินาที เมื่อเรากดใช้เนี่ยกระรอกของเรานะครับก็จะโจมตีฮีโร่ตัวนั้นนะครับก็สร้าง damage แล้วก็ฟื้นฟู HP ให้กับเราด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองใช้สกิลที่ 2 ใส่ศัตรูกันดูก่อนนะครับ สกิลที่ 2 ก็จะเป็นการขว้างลูกโอ๊กใส่ศัตรูนะครับ เมื่อเราขว้างไปแล้วเนี่ยจะมีวงกลมขึ้นมารอบตัวเราเห็นไหมครับ เราสามารถพุ่งโจมตีฮีโร่ได้นะฮะทำให้การโจมตีปกติของเราครั้งถัดไปนะครับ พุ่งเข้าหาฮีโร่เลยนะประมาณนี้ครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้สกิลเราโจมตีโดนแล้วจะมีสัญลักษณ์ลูกโอ๊กอยู่บนหัวนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ขึ้นมา1แล้วครับ รู้สึกว่ามันจะมีได้3 stack นะ เมื่อสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวแล้วเนี่ยเราสามารถใช้สกิลที่1ได้นะครับ เรายิงไป 380 นะครับ ประมาณนี้ ส่วนสกิลที่ 3 ครับ เมื่อเราใช้นะฮะ ตัวของเราเนี่ยจะกระโดดไปยังตำแหน่งที่เราเลือกนะครับ สร้าง damage แล้วก็ยังมีโล่นะครับ เพิ่มให้เราด้วยนะครับ ถือว่าโล่ค่อนข้างเยอะเลยนะทำให้ตัวกระรอกน้อยเนี่ยอึดด้วยนะครับ แล้วก็การกระโดดของสกิลเนี่ยสามารถเก็บได้ 5 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า1 2 3 4 5 เอามันเกินมัน5ครั้งนี่หว่าเห็นไหมครับสถานะลูกโอ๊กจะมีเป็นใบมาด้วย2ใบนะมีเป็นผล1อันแล้วก็มีเป็นใบมาด้วยนะครับการกระโดดแต่ละครั้งเนี่ยไม่สามารถจะใช้กับฮีโร่ตัวเดิมได้นะคือเราต้องกระโดดใส่ตัวหนึ่งแล้วก็ไปอีกตัวหนึ่งนะครับประมาณนี้ฮะดู stack ครับกระโดดได้5ครั้งแล้วก็ stack ลูกโอ๊กเนี่ยเก็บได้3ครั้งนะครับโจมตีไป ถ้าเกิด stack ลูกโอ๊กบนหัวเนี่ยขึ้น1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับ damage ของ skill 1มันก็จะแรงตามจำนวน stack ลูกโอ๊กด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับถ้า stack เดียวนะครับมีผลลูกโอ๊กขึ้นนะอันหนึ่งนะฮะโจมตีไปลด381นะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill นี้ครับ ให้มันต่อเนื่องเป็น combo นะ3โอเคเรามาใช้ skill 1ดูครับ1,000 กว่าเลยนะรู้สึกว่า 1,100 กว่านะครับแต่ถ้าหากเราใช้ให้ลูกโอ๊กขึ้น2 stack ดูนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ปับ ปับ ปับมีใบ1อันลองใช้ดู758นะครับเหมือนกับว่าคูณ1คูณ2แล้วก็คูณ3ตาม stack นะฮะ damage ประมาณนี้ครับกลับมา skill ที่2นะฮะ skill ที่2ครับเมื่อเราใช้โจมตีเนี่ยจะมีกระรอกออกมา1ตัวนะฮะเราโจมตีไปปั๊บพุ่งเข้าหาครับมีกระรอกออกมาแล้วเห็นไหมฮะกระรอกตัวนี้เราสามารถกระโดดไปแล้วก็จ้ำไปหาตัวอื่นได้นะครับมันเป็นฮีโร่แทงที่ค่อนข้างป่วนแล้วก็มีความพลิ้วอยู่พอตัวเลยนะฮะแต่ผมก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นจริงๆเลยนะครับวันนี้เราซื้อมาทดลองให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะส่วน skill ultimate ครับถัดมา skill สุดท้ายเลยนะจะมี2 stack นะครับสามารถใช้ได้2ครั้งแต่มันจะมี cooldown นะครับเมื่อใช้เนี่ยมันจะเรียกกระรอกมานะครับกระรอกตัวนี้ก็จะช่วยโจมตีศัตรูด้วยนะฮะแต่ว่า damage โคตรน้อยเลย <laughs> cooldown 8 วินะฮะกระรอกตัวนี้เราสามารถกระโดดเข้าไปได้ด้วยนะครับโจมตีแล้วก็กระโดดไปมาประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นแบบโหมดปกติดูนะฮะว่า skill ต่างๆและก็ทักษะของเธอเนี่ยจะใช้การได้มากน้อยอย่างไรใน teamfight นะครับแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้มันเป็นเกมแรกนะฮะความชำนาญอาจจะไม่เท่าไหร่อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับผม บุ้มผมไม่แน่ใจว่าตัวใหม่ๆเนี่ยจะเลือกทันหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามีตัวใหม่ๆออกมาเนี่ยหลายๆคนนะครับก็จะซื้อมาฝึกเล่นกันนะครับโอเคให้ไวให้ไวหน่อยไหนกระรอกกระรอกมีคนเอาไปแล้วโอ้โหทำไมมันเร็วอย่างนี้วะเนี่ยกระรอกน้อยของผมไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้าเราค่อยมา test กันใหม่ก็ได้นะครับตานี้ให้เพื่อนเล่นไปก่อนโอเคหวังว่าเกมนี้จะไม่มีใครเลือกแล้วนะครับขอให้เราได้เถอะแบตจะหมดแล้วด้วยนะฮะโอเคจับมาได้เรียบร้อยครับเจ้ากระรอกน้อย Squirrel Girl นะฮะฝึกกันหน่อยแล้วขึ้นเลนบนก็ได้ครับเลนล่างมีสตาร์ลอดกับโรแนนแล้วนะฮะไปครับไปเลนบนนะครับอัพ skill ไหนนำเดียวเนี่ย skill 2ดีกว่านะฮะ cooldown เร็วแล้วก็สามารถพุ่งไปหาศัตรูครับซัดลูกโอ๊กไปก็ได้นะซัดลูกโอ๊กเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ถอยครับถอยเถอะ มานี้ดิเฮ้ย
Assemble. Assemble.
มันเนี่ย เอ้ย ไม่มานวะ
Assemble. Retreat.
ถอยเหอะ ถอยเหอะ เพื่อนไม่มานะฮะ ให้บัฟเข้าไปครับ ไปฮะ ไปลุยเลนบนต่อครับ บัฟโดนแย่งไปแล้วพวก นายมาช้าเกินไปพวก มา เข้ามาหน่อย
Protect Allied turret.
โจมตีไป เรามาขู่หรอก
Allied turret.
นี่
First KO.
โดนบ่ไม่โดนเหรอ
An ally hero has been defeated.
ถอยไหมฮะ
Protect ally turret.
เอาหุ่นยนต์แน่เลย
Protect ally turret.
ถอยครับ กระโดดไป 2-3 ทีนะฮะ มันมีดูดเลือดด้วยนะครับ เอาไม่ลงฮะ โดนกดครับตอนนี้
Enemy hero missing.
กลับฐานกันดีกว่าฮะ
Protect ally turret.
เอ้ยมันไม่อยู่ตรงนี้ดีกว่า
Retreat.
โดดกระโดดกระโดดดึงดึงดึง นี่ นี่ตอดเข้าไปเลือดมาแล้วไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลับฐานนะฮะ
Assemble.
มาอีกแล้วครับมาตรงนี้อีกแล้วโอ๊ตเก็บ น่าจะตวัดดาบดูดเลือดเรานะ
Protect ally turret. An enemy hero has been defeated.
อ่ะมาดีในป้อมอ่ะ นี่
Double KO. Retreat.
นี่โจมตีไม่โดนเราพวก
Assemble.
เลยเราบอกผิดว่ะเราจะบอกว่าศัตรูหายตัว
Retreat.
อ่ะป้อมกลางโดนแล้วครับถอยก่อนกลับบ้านก่อนดีกว่าเอาเลือดก่อนนะครับ
Rampage.
แบ็กไนท์เรา เล่นดีอยู่นะครับ คิวกระจายเลย หลังจากที่โดนเวทไปตอนต้นเกมนะฮะ
Protect
เฮ้ยกระรอกทำไมมาตรงนี้เนี่ย
Ally turret. Amazing.
ขอเอาหุ่นยนต์ก่อนพวก
An enemy turret has been destroyed. Retreat. Enemy hero missing. Retreat.
มา
Farm first. Save the team fights for later.
ถอยถอยถอยครับ มาจำ power พวก นี่ นี่
Farm first. Save the team fights for later.
เรามาหยอกเล่นพวก
Protect ally
นี่ มาครับมาครับ ไม่มีใครมาช่วยเราเลยว่าตรงนี้นะ ดึง
Hero has been defeated.
ดึง
Double KO.
โดนครับผมโดนฮะ
An enemy turret has been destroyed.
เอาปะล่ะ ถอยแล้วเหรอทราบใครไม่ทราบมาทราบเรา เอาปะล่ะมาดิเฮ้ย ไม่กล้าแล้วครับถอยแล้ว
Retreat.
แหม
Enemy hero missing.
ป้อมกลางก็โดนแล้วนะฮะ ปึ้งโดนทีเดียวอีกทีเดียวตายแล้วขอวัดมันไม่ตายวะเนี่ย
Protect. Scarlet Witch has been destroyed.
โอเคป้อมนี้สวยฮะพังแล้วครับนะฮะ ตรงกลางโดนแล้วครับใครเนี่ยโรแนนเหรอ
An enemy turret has been destroyed. Assemble.
เฮ้ยโรแนนโรแนนโรแนน
An ally hero has been defeated.
โอ้โห เดือดทิ้งครับเดือดทิ้งครับ นี่
Protect
เอาปะล่ะขอวัดมันไปเอาป้อมบนแล้วว่ะ
An ally turret has been destroyed.
เอาได้เปล่าไม่ได้ครับโดนผลักก่อนนะ
Assemble.
Attack. Protect Allied turret.
ตายครับ สวยงามฮะ ถอย
Retreat.
ถอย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  มาเลนกลางกันอีกแล้วอ่ะ นานนานโลแนนใจเย็นพวก ไม่มีใครตามไปนะฮะ
An allied hero has been defeated.
อือหือโดนว่ะตอนนี้ เข้ามาผิดแล้วครับ
Victory streak.
อือหือ
You've been defeated.
กระโดดไม่โดนหัวใครเลยนะฮะเมื่อกี้ ใครมันจะรีบยอมแพ้เนี่ย
An allied turret has been destroyed.
กระลอก กระลอกกระลอก เยอะครับ ไม่ไหว
Farm first. Save the team fight for later.
นั่นยังคิวไอรอนแมนได้ครับ
An ally hero has been defeated.
ถือว่าแจมอยู่ ยังไม่ โอ้โห ยังไงเนี่ย แหม
Attack Leviathan.
มาฮะโจมตีเจ้าเสือก่อน โอเคลุยกันต่อครับ ตอนนี้สกอร์เรายังไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ ตายไปหนึ่งตัวฮะ รอดูเชิงหน่อย มาอีกแล้วครับ กระรอกน้อยของเรา
Assemble.
ไป ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ข้างบนขอวัดเกมอีกแล้วฮะ ตามไม่ทันครับ อือหือ โดนครับ ไอรอนแมนนะฮะ โดนอีกแล้วตรงนี้ครับ
Protect Ally turret.
อ่าฮะ แล้วยังไงครับเนี่ย
An allied turret has been destroyed.
กระโดดไม่ได้ว่ะเฮ้ย ถอยก่อน
An allied hero has been defeated.
อือหือ ถอยนะครับ เละนะฮะตรงนั้น
Allied turret.
เงินดูเงินหน่อยซิเงินเราตามเยอะอยู่ฮะ ใครมันจะยอมแล้ววะเนี่ย จะรีบยอมไปไหนวะเนี่ย เอาสตาร์ลอร์ดโดนอีกแล้วครับ
Hero has been defeated. Assemble.
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะใช้อันติหนีเลยนะ
An allied turret is under attack.
กดดันกดดันตาแรกของตัวกระรอกน้อยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเรามาฝึกกันนะครับเกมแรกที่เราฝึกกันจริงๆ
ครับผม
หลังจากเราลองเล่นกับบอทมาบ้างแล้วนะฮะ มาอีกแล้วครับ ไอรอนแมนนะฮะ
Protect ally turret. Ally turret. An allied turret has been destroyed.
มันมาตรงนี้ว่ะโห กระโดดอะไรวะเนี่ยมึง
Amazing. Protect ally turret is under attack. Protect ally turret.
จำครับ จำ power ครับผม เฮ้ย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 
Ally turret. Protect ally turret.
ถอยก่อน ถอยก่อน ป้อมกลางแหกไปแล้วอ่ะ ได้คิวใครวะเนี่ย คิวไปหนึ่งตัว รู้ได้คิวใครไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ไงเนี่ย โอ้โห มันยิงรัวว่ะ
Protect ally turret.
นี่ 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 ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ยังไงครับ ถอยก่อนครับ โอ้โห ตามมาจนได้ครับ ฮอกอายมันไม่ตายว่ะ มีใครตามมาตรงนี้เลยนะฮะ ของเขาว่าซ้อนกันดีเหลือเกินนะครับ กระโดดรัวๆเลยเว้ย นี่โดนแล้วครับ โดนแล้ว สวยงามครับ ป้อมล่างฮะ
Attack. Hawkeye. Protect ally turret is under attack.
ยิงยาวเลยนะครับ ฮอกอายฮะ ไม่มีใครมาดันครับ สวยงามครับ กระโดดแล้วครับผม กระโดดแล้ว ได้เวลากระโดดแล้ว ได้เวลากระโดดแล้วพวก ตายไม่รู้ตัวเลยครับ โดนฮอกอายถอยรัวๆนะฮะ มันอยู่ข้างหลังอ่ะน่ะ ตามไปดิ ยิงฟรีสบายใจเลยนะครับ ป้อมแตกหมดแล้วนะฮะ 3 ทางเลยนะครับ อีกนิดเดียวเราก็จะได้กันเวทแล้ว ตอนนี้ฮอกอายก็ damage แรงมากนะฮะ ไม่มีใครเข้าไปหลังนะครับ เล่นยากเล่นยาก โดดรัวๆครับ โดดรัวๆ เขาได้เซอร์เทอร์อีกแล้วนะฮะ ถอยมาเถอะพวก สู้ไม่ได้อะ มันยิงรัวๆเลยว่ะ
Assemble. An allied hero has been defeated.
ไอรอนแมนอีกแล้วครับ เอ้ย
Your base is under attack.
ไม่เหลือครับผม ทำไรไม่ค่อยได้มากเลยว่ะเกมนี้รู้สึกว่านะฮะโอเคไม่เป็นไรถือว่าเรามา test กันนะครับเกมแรกของเราเล่นแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะกับการเล่นตัว Squirrel Girl ในโหมด offlane นะครับเล่นบนเลยฮะเจอกับโควัตเกฟกดยับเลยนะครับเรามาดูสกอร์กันครับโอ้โหทีมเรายับเลยนะครับก็ตามนั้นครับตามที่เห็นนะฮะผมเองก็เพิ่งมาฝึกเล่นแล้วก็ทีมทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่ะไอเทมครับผมยังได้ไม่ครบเลยนะแบ็กไนก็ถือว่าเล่นดีนะโดนเวทไปช่วงแรกแต่ว่าก็กลับมาได้นะครับ สกอร์โดยรวมครับประมาณนี้ teamfight ของเรา <laughs> teamfight ของผมแค่ 25% เองนะครับมันเพราะว่าเราอยู่ offlane ด้วยเปล่าวะแต่ว่าในเกม fight หลายๆเกมนะครับผมก็เข้าไม่สามารถเข้าไปได้เยอะนะฮะไม่เป็นไรถือว่าฝึกกันไปครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะกวนหน่อยนะครับ skill เนี่ยก็จะสามารถกระโดดไปกระโดดมาแต่ว่าต้องกดให้แม่นหน่อยนะครับต้องให้โดนบนหัวฮีโร่หรือไม่ก็ตัวกระรอกของเรานะครับถ้าไม่โดนเนี่ย skill วืดเข้าไปอยู่กลางวงเนี่ยลำบากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับถึง damage จะไม่ค่อยแรงมากนะครับแต่ว่ามี skill ที่เพิ่มเกราะให้เขานะครับสามารถยืน teamfight ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ดูจบแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ